สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ท่านที่เคารพครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย เทศกาลมหามงคล เนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้ กระผมบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทย ขออำนวยอวยพรส่งความสุขความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ให้มีความสุขมีขวัญกำลังใจที่จะก้าวข้ามอุปสรรคและความทุกข์ยากไปด้วยกันครับและพาความสงบสุขกลับคืนสู่สังคมไทยไปพร้อมๆกันครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง สงกรานต์หลายท่านก็หยุดกันมาแล้ว แล้วก็หยุดกันอีกหลายวันครับ วันนี้วันพฤหัสบดีตรงกับวันที่ 11 เมษายน 2567 ก็นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะหยุดกันไปอีก 4-5 วัน หลายท่านก็กลับบ้านก่อน ผมเห็นรถราติดยาวเหยียดเลยแถวถนนมิตรภาพมา2 วันแล้ว แล้วก็เมื่อวานซืนก็ เมื่อวานฝนตก ก็ชำระล้างความสกปรกไปได้หน่อยหลายอำเภอหลายจังหวัดฝนตกนะครับ แต่ก็ยังมีหลายจังหวัดที่ร้อนตับแตกเลย เอาอย่างนี้ เรื่องของความร้อนรนเนี่ย เรื่องการเมืองมันร้อนกว่า ทำให้ผมนึกถึงวาทะสั้นๆของท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ เขาเป็นประชาธิปไตยแบบคอมมิวนิสต์ ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีประชาธิปไตยแบบ ของเราคือแบบไทยๆอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เราเป็นของเราเนี่ยดีแล้ว แต่ทีนี้มันเกิดมีไอ้พวก เวรตะไลทั้งหลายเนี่ย มันไม่รักบ้านเกิด มันไม่ได้นึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของสถาบันสำคัญของบ้านเมือง สีจิ้นผิงพูดว่าไงบอกว่า คนที่ลืมรากเหง้าของตนเอง ทรยศมาตุภูมิ และทำชาติแตกแยก จะเจอจุดจบที่ไม่ดี จำไว้ก็แล้วกัน จะเจอจุดจบที่ไม่ดี ลืมรากเหง้าของตัวเอง ลืมความเป็นไทยของตัวเอง ฉุดกระชากต่างชาติเข้ามาย่ำยีสถาบันของไทย แล้วถามว่าใครจะยอมได้ ไม่มีใครยอมได้ผมก็ไม่ยอมคนหนึ่งแต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะกระชากลากถู พี่น้องคนไทย10 กว่าล้านคนเนี่ย ไปเห็นด้วยกับเขา ด้อยค่าสถาบันยุติธรรมด้อยค่าสถาบันกษัตริย์ด้อยค่าสถาบัน ศาลและสถาบันพรรคการเมืองที่มีความจงรักภักดี ออกมากล่าวหาบอกเฮ้ยบุญรวีมึงขวาจัดไอ้บุญรวีมึงอนุรักษ์นิยมมึงนู่นนี่ถามว่ามันผิดตรงไหน การที่พวกกระผมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันเนี่ยถามมันชั่วมันเลวมันระยำตรงไหน และไอ้พวกมึงอ่ะ มึงมีความจงรักภักดีจริงไหม ก็ไม่จริง มึงเล่นละครไปวันๆหนึ่ง เล่นละครไปวันๆหนึ่งด้อยค่าสถาบันไปวันๆหนึ่ง เพราะหัวใจของพวกมึงต้องการปกครองแบบประธานาธิบดี เดินตามรอย2475ซึ่งหลายท่านก็รู้กันดีว่าไอ้2475เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงการปกครองมาโดยการยึดอำนาจ จากรัชกาลที่7เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบมีประธานาธิบดี แล้วเขาก็มาโทรศัพท์หาคุณปรีดี นางช่อบอกเรียบร้อยแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะที่จะเรียบร้อยนะคะเราจะฉลองกันยิ่งใหญ่เลยนะคะเห็นไหมคือไอ้พวกนี้มันไม่สำนึกเลยครับ ผมเองไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่ไม่พูดก็ไม่ได้ พี่น้องหลายท่านเนี่ยกำลังหลงผิดครับ ถูกล้างสมองจนเลอะไปหมดเยอะแยะไปหมด กลับตัวกลับใจเถอะครับ บ้านเมืองจะได้สงบอันแรก อันที่สองครอบครัวท่านจะได้มีความสุข ตราบใดที่คุณกระทำการ ทรยศต่อสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ นอกจากตัวคุณเนี่ย จะไม่เจริญรุ่งเรืองแล้วมันจะพาครอบครัวของคุณเนี่ยลงเหว มันจะพาครอบครัวของคุณเนี่ยอดอยากปากแห้งทำอะไรก็ไม่เจริญ ไม่มีความเจริญในชีวิตของพวกคุณ ผมไม่ได้แช่งแต่เป็นบรรพบุรุษเขาแช่งชักหักกระดูกพวกคุณไว้ คุณคอยดูก็แล้วกัน คอยดูก็แล้วกัน เมื่อวานนี้ อดีตประธานศาลฎีกาได้ออกมาเตือนอัยการสูงสุด อย่าสร้างตราบาปซ้ำรอย กรณีนักโทษทักษิณ มาตรา 112 และพระราชบัญญัติคอม อดีตอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วด้วยหลักฐานหนาแน่น อย่าให้แค่คำร้องนักโทษหนีคดีพลิกลิ้นสั่งไม่ฟ้อง ทุกอย่างต้องจบ ทุกอย่างต้องจบ เอาอย่างนี้ เวลาเนี้ยมันจะเป็น double standard หรือ2มาตรฐานหรือเปล่า มันจะเป็น double standard 2มาตรฐานหรือ3มาตรฐานหรือ4มาตรฐาน มันมีภาพออกมาเยาะเย้ย ยังไม่ทันสงกรานต์เลยออกไปเล่นน้ำ ในสระที่บ้านร่วมกับหลาน คนเขาก็สงสัยไปว่ายน้ำกับหลานในสระน่าระลื่นชื่นมื่น ภาพมันก็เหมือนอะไรครับ เหมือนมันเหยียบอยู่หัวใจคนไทยบางคนเขาพูดอย่างนี้ เหมือนมันเหยียบลงไปในกระบวนการยุติธรรม และการรักษาพยาบาลว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีคนสงสัยว่าทักษิณป่วยจริงหรือเปล่า สงสัยว่าป่วยจริงหรือเปล่า เพราะไปนอนโรงพยาบาลตำรวจในห้อง VVIP ชั้น 14 ได้พักโทษ ของนักโทษเด็ดขาด ชายทักษิณ จนเกิดวาทกรรมว่า ในนี่ป่วยทิพย์ เพราะพี่น้องประชาชนจำนวนมากสงสัย เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ สงสัยหมอ กรมราชทัณฑ์หมอก็พยายามจะแถพยายามจะแถ นะ ในความเคลือบแคลงความสงสัยของพี่น้องประชาชน พี่น้องทั้งหลายครับ แต่การกระทำของครอบครัวเขานี่ กลับตอกย้ำความ สงสัยของพี่น้องประชาชน ว่าอาการป่วยและได้รับการพักโทษเนี่ย มันป่วยจริงไหม ถ้าป่วยจริงมันจะกระดีกระดาหายเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอ6 เดือนที่ผ่านมา คุณทักษิณป่วยเข้าขั้นวิกฤตอย่างที่เรารู้ เข้าขั้นวิกฤต แต่ลูกหลานก็ไม่ได้ไปเยี่ยม แล้วมันวิกฤตจริงหรือเปล่า ถ้าห่วงใยจริงก็ต้องเข้าไปเยี่ยม ออกมาแล้วพักโทษแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆอย่างสนุกสนาน อย่างสนุกสนานครับ ได้รับการพักโทษ นอกเรือนจำ ประชาชนก็ สงสัย กังขา นะ อีกก็รีบกลับบ้านทันทีป่วยขั้นวิกฤตมา6 เดือนหายวับไปทันที ไปเจอยาอะไรเข้าวะเฮ้ย ยาดีจริงๆเว้ย ออกมานอกเรือนจำตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วก็โชว์อุปกรณ์ว่าคล้องคอนี่คอเคล็ด นะ ให้คนเห็นว่ายังป่วยอยู่ คนเขาสงสัยเยอะแยะไปหมดครับ สงสัยเยอะแยะไปหมด เขาถึงร้องเรียนให้สอบหมอก็สอบราชทัณฑ์ไง แต่เอาล่ะ เราก็ต้องไปถามรัฐมนตรี ผมให้ความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมครับไม่ใช่ออกมาโจมตีฝ่ายเดียว เขาคงมีเหตุผลอะไร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง บอกว่าอย่างนี้ มีคนไปร้องหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี เขาก็เป็นหมอ วิกรมอีกก็เอาเอกสารทางการแพทย์เกี่ยวกับการรักษาตัวของทักษิณ นะ ไปเผยแพร่ บอกว่าทักษิณอาจจะไม่ได้ป่วยจริง อาจจะไม่ได้ป่วยจริงถึงขั้นได้9คะแนน นะ ที่ต้องได้รับการพักโทษ แล้วเขาก็บอกว่าอย่างนี้ จนทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง บอกว่าเขาก็ไม่ทราบว่าหมอวรงค์เนี่ย ได้หลักฐานมายังไง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ไปถามหมอที่รักษาคุณทักษิณ3คน นะแล้วก็มีคนนอก นะ แล้วก็มีหมอนอกนะหมอจากข้างนอกด้วยและก็มีหมอในนั้น3คนเขาก็ให้ความเห็น ว่า ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนหมออีก2คนก็เป็นหมอที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งทั้ง3คนก็บอกว่าภาพที่ปรากฏเล่นน้ำเป็นการฟื้นฟูผู้ป่วยกายภาพในน้ำ <laughs> ออกกำลังกายกายภาพในน้ำ เอากับหมอสิ แล้วปรากฏว่าแล้วไอ้เล่นดัมเบลอะ ดัมเบลอะ เล่นในน้ำอะดัมเบลเล่นในน้ำ เขาก็บอกเป็นการฟื้นฟูกายภาพในน้ำนะ เพราะไอ้ดัมเบลเขาบอกโอ้ยมันไม่ได้หนักน้ำหนักเบา ค่อนข้างปลอดภัยกับผู้ป่วย ก็ต้องฟื้นสภาพร่างกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อข้อศอก เนื้อไหล่สำหรับคนป่วยที่มีประวัติผ่าตัดไหล่ หมอก็ยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติการตามการแพทย์ เขายืนยันอย่างนี้นะ นักข่าวก็ขำ แล้วก็ถามว่าอ้าวยืนยันได้ไหมล่ะ ว่าทักษิณป่วย เข้าขั้นได้9คะแนน รัฐมนตรียุติธรรมก็บอกเป็นเรื่องของหมอเป็นเรื่องของหมอ ผมก็สอบถามหมอแล้วว่าไอ้ภาพที่ปรากฏ ไปทำกายภาพในน้ำ ก็เป็นไปตามคำแนะนำ ที่หมอเขาแนะนำ ส่วนไอ้ยกดัมเฟลโฟมเนี่ย นะจะทำนานหรือไม่นานเนี่ยก็ต้องไปถามหมอ หน้าที่ของผมซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถ้าหากสงสัยผมก็แสวงหาข้อเท็จจริง แต่บางคนเนี่ยเวลาสงสัยจะมีวิธีทางการเมือง คือพูดให้คนเสียหายไว้ก่อนนี่คือความแตกต่างส่วนเอกสารของหมอวรงค์ที่นำมาเผยแพร่เป็นเอกสารจริงหรือไม่นั้น คุณทวีสอดส่องบอกผมยังไม่เห็น ยังไม่ได้อ่านดูจากข่าวก็มีคนมาถาม เรื่องนี้จะส่งผลต่อกระบวนการยุติธรรมไหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกโอ้ยมันปกติเพราะคุณทักษิณปฏิบัติตามที่หมอแนะนำส่วนเรื่องจะส่งผลต่อเจ้าที่ผู้ปฏิบัติการก็อาจจะเจอข้อหามาตรา157หรือไม่นั้นคุณทวีก็บอกมันเป็นกระบวนการทำงานไม่ได้ดำเนินการด้วยคนเดียวทำตามหลักวิชาชีพตามหลักฐานและก็ออกตัวนี่ไม่ใช่ความเห็นของผมแต่เป็นความเห็นของแพทย์ชิ่งไปนู่นเลยครับ เอาความเห็นของแพทย์แล้วมาเล่าให้นักข่าวฟัง ทีนี้คนไทยเนี่ยมันสงสัยอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง สงสัยว่าป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ ยังไงก็ตามครับท่านทั้งหลายสิ่งที่พอจะ เป็นคำตอบถ้าเรา ดูจากระเบียบและหลักเกณฑ์คนที่ได้รับการพักโทษเนี่ย ทักษิณเข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษยังไงครับ นะ คนที่เข้าเกณฑ์ในการได้รับการพักโทษหนึ่ง ป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หายขาด อาจจะเสียชีวิต หากอยู่ในเรือนจำ อย่างเช่นโรคหัวใจอะไรโรคไตวาย ซึ่งต้องเป็นระยะสุดท้าย มะเร็งระยะสุดท้าย สมองเสื่อมอัลไซเมอร์อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันที่สองคือชราภาพคืออายุเกิน70ปี อันที่สามช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตามแบบสอบถาม10ข้อคือกินอาหารด้วยตัวเองไม่ได้ใช้ห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ ชำระร่างกายคืออาบน้ำด้วยตัวเองไม่ได้สวมเสื้อผ้าด้วยตัวเองไม่ได้เดินไปมาภายในบ้านไม่ได้ ลุกจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ขึ้นบันไดด้วยตัวเองไม่ได้ อาบน้ำไม่ได้กลั้นอุจจาระไม่ได้กลั้นปัสสาวะไม่ได้ นี่วิกฤต อันที่สี่ต้องโทษมาแล้ว1 ใน 3เขาก็บอกคุณทักษิณก็ต้องโทษมาแล้ว1 ใน 3เข้าตามหลักตำรา อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาว่างี้ นะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมก็ต้องฟังสองฝ่าย อีกฝ่ายบอกป่วยทิพย์อีกฝ่ายบอกไม่ใช่เขาฟังหมอ นะเขาฟังหมอ เราก็ต้องออกมาเล่าให้ฟังกัน ทีนี้วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ช่วงสงกรานต์ ขึ้นหัวอย่างนี้คือขึ้นคอนเทนต์อย่างนี้โทนี่เตรียมบินฮ่องกง ไม่หนีครับไม่หนีครับ จะหนีไปทำไมล่ะ คดียังไม่มีเลย คดียังไม่มีเลย ผมก็วิเคราะห์และสันนิษฐานว่าอาจจะบินไปรับคุณยิ่งลักษณ์กลับไทยก็เป็นได้ คือเขาจะไปเชียงใหม่วันที่12 13พรุ่งนี้มะรืนนี้หลังจากนั้นมีข่าวเข้ามาว่าจะบินไปที่บ้านตัวเองคือเขาซื้อบ้านอยู่ที่ฮ่องกง อาจจะนัดกับคุณยิ่งลักษณ์ไว้เพราะเครื่องบินนี่อยู่กับคุณยิ่งลักษณ์ หลังจากมาส่งคุณทักษิณที่ดอนเมืองแล้วเครื่องบินก็บินกลับไป ก็ จอดไว้ที่สิงคโปร์ หรือจอดไว้ดูไบผมไม่ทราบ คุณยิ่งลักษณ์ก็ใช้เครื่องบินส่วนตัวนี่แหละครับบินไปบินมาบินไปนู่นไปนี่ บินไปลอนดอน ลูกชายเรียนที่ลอนดอน ก็ไม่เหงาหน่อย แต่สงกรานต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาก็อยากกลับบ้าน ฉะนั้นดิวลับ ที่ดิวลับๆเนี่ย หลายสายก็เล่าให้ผมฟังว่ามันจบแล้ว นะขอยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านขอน้องสาวได้กลับบ้าน หลายฝ่ายก็บอกมันยังไม่จบ เขาให้เวลาตั้งแต่มีนาสิ้นเดือนและวันที่10เมื่อวานนี้วันสุดท้าย นะ เขาบอกต้องขอให้เศรษฐาลาออก แล้วจะเอาคนที่เขามีความชำนาญเรื่องการรบ การพุ่ง มาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะศึกเหนือเสือใต้ชายแดนยังมีการรบพุ่งกัน มันอาจจะมีสงครามเข้ามามันอาจจะมีการเล็ดลอดเข้ามาอาจจะมีการโจมตีเข้ามาบ้านเมืองตอนนี้ไม่เหมาะ ที่จะให้ เอกชนหรือจะให้บุคคลที่ไม่มีความรู้เรื่องการทหารเข้ามาเป็นผู้นำประเทศ หลายคนเขาก็คิดอย่างนี้หลายคนก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เศรษฐาเป็นก็เหมาะแล้ว เอาพิธามา ก็ไม่เดือดร้อนอะไรตอนนี้ไม่มีใครเคารพกันแล้ว เขาใช้เรือประมงทหารมีไว้ทำไม <laughs> แล้วตอนนี้รู้หรือยังอ่ะ พิธารู้ยังทหารมีไว้ทำไม ชายแดนระเบิดเถิดเทิงไงไหมชายแดนพม่า มีเครื่องบิน บินมาจอดแม่สอด ก็ไปโจมตีเขาว่าขนอาวุธเข้ามาคนนู้นเข้ามาคนนี้เข้ามา รัฐบาลเขาชี้แจงว่าไม่มี นายกเศรษฐาเขาไม่ได้แถหรือเขาแถก็ไม่รู้เขาบอกเอาแต่เจ้าหน้าที่การทูตเจ้าหน้าที่ราชการ เอาเข้ามาเพื่อความปลอดภัย บางคนเขาบอกเฮ้ยขนเงินเข้ามาหรือเปล่าขนอาวุธเข้ามาหรือเปล่าเขาจะขนเข้ามาทำไม หรือมาขนอาวุธที่แม่สอดกลับไปโจมตีหรือเปล่า บางคนเดาไปนู่นครับบอก เขาต้องการใช้แม่สอดเป็นฐานบัญชาการรบเฮ้ย นี่มันประเทศไทยนะโว้ย ก็นั่นนะสิบุญรวีประเทศไทย มันถึงต้องการให้ทหารมาเป็นนายกยังไงโอ้ยสร้างเหตุผลสร้างผลไปก็ว่ากันไป นะ สร้างกันไปว่ากันไป ผมก็เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังมันอย่างเนี้ยความเห็นของคน แต่มันเป็นปกติความเห็นที่แตกแยกกันเนี่ยเราไม่ได้โกรธกัน เราอย่าคิดว่าตัวเองพูดแล้วมันจะถูกต้อง ผมไม่เคยพูดว่าผมพูดอย่างนี้มันจะถูกต้องเสมอไปไม่ใช่เป็นแต่เพียงความคิดเห็นมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราใช่มันอาจจะไม่เห็น ฉะนั้น คุณโทนี่เนี่ย คุณทักษิณเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีคดีอะไรเพิ่มที่ส่งศาลแล้ว เมื่อไม่มีคดีอะไรเพิ่ม ก็ไม่ต้องขออนุญาตศาลในการจะบินไปต่างประเทศ เพราะไม่มีข้อห้ามอะไร ถามว่ากรมราชทัณฑ์มีข้อห้ามไหมเขาก็ไม่มีข้อห้ามในการออกไปต่างประเทศ เขารู้อยู่แล้วอยู่ในคุกมึงจะไปต่างประเทศได้ยังไงนอกเสียจากตอนพักโทษ พักอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า จะบินไปเชียงใหม่ก็ขออนุญาตกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นรัฐบาลของเขามันจะยากอะไรล่ะ ไม่ต้องเดินไปขอหรอกเจ้าหน้าที่เอามาให้เซ็นที่บ้าน ขอญาตไปพักผ่อนเชียงใหม่เขาคราวที่แล้วก็ไปมาแล้วขอญาตไปพบประชาชนเขาก็ให้ ขอญาตไปสงกรานต์พรุ่งนี้มะรืนนี้เขาก็ให้ นะ เขาก็ให้ ไปเชียงใหม่เสียอย่างเดียวตอนนี้ที่คนไม่อยากไปคือหายใจไม่โล่งไง หายใจไม่โล่งรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดผมยังจำได้ผมยังน้อยใจแทนพี่น้องชาวเชียงใหม่ ออกมาพูดอย่างเงี้ยผมบอกจัดเง่า จัดเง่าถามทำไม ถามทำไม คนที่ออกมาพูดเนี่ย คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สื่อเขาถามว่าสินค้าเกษตรที่มาจากพื้นที่ ที่สินค้าเผาไหม้เนี่ย แล้วไม่ให้เข้าประเทศอย่างเช่น เผาป่าเพื่อปลูกข้าวโพดและเอาข้าวโพดเข้ามาเนี่ย รัฐบาลไทยเราไม่ให้ คุณอิงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกแน่นอนค่ะเราไม่ให้ สื่อถามว่าคุณกล้าจริงหรือเปล่า กล้าจริงสิคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอากาศคือพื้นฐานของชีวิตคนไทยนะคะ คือต้นทุนของประเทศไทยนะคะ ถ้าไม่มีอันนี้นะคะ อะไรจะไปต่อได้คะถ้าอากาศไม่สะอาดนะคะ <laughs> แล้วอากาศสะอาดไหม เชียงใหม่ บ้านเฮา PM 2.5 อันดับหนึ่งโลกนะ อันดับหนึ่งของโลก เสียบรรยากาศสงกรานต์หมด คุณอยู่มา6 เดือนคุณก็รู้ปัญหานี้ แต่ก็ยังมีการขนสินค้าจาก พม่าเข้ามาเป็นข้าวโพดก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่เล็ดลอดเข้ามาก็ยังมีอยู่ เศรษฐาเคยพูดบนเวที ตอนหาเสียงว่าเราจะคืนอากาศที่สะอาดจาก PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง ต้องไปดูที่ต้นตอโอ้โหเก่งมาก ต้องไปดูที่ต้นตอและไปดูหรือยังที่ต้นตอ การจราจรที่กรุงเทพและเมืองใหญ่ๆต้องได้รับการดูแล ไม่ปล่อยไว้ ให้เป็นยถากรรมแบบนี้ ก็ทุกวันนี้มันยถากรรมไงในกรุงเทพ มองขึ้นไปบนฟ้า ดำมืดไปหมดผมนึกว่าฝนจะลงไม่มีฝุ่นทั้งนั้น หลายจังหวัดเป็นอย่างนี้ เชียงใหม่นี่โอ้โหเหมือนกับหมอกเต็มไปหมดถ้าใครดูทางโซเชียลที่เขาถ่ายรูปมาผมนี่ตกใจขนลุกเลยครับ เรื่องอย่างนี้มันเกิดแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่นี่ป่วยกันมากมะเร็งปอด ที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยเฉพาะอาจารย์ในมช.เท่านั้น อาจารย์ในมช.เป็น10คนที่ตายเพราะมะเร็งปอดล่าสุด ก็คือ คณบดีคณะสถาปัตยกรรมมหาลัยเชียงใหม่ ที่เป็นคุณผู้หญิง เป็นศาสตราจารย์ครับเป็นด็อกเตอร์ ยังไม่ได้แก่อายุยังน้อยเป็นมะเร็งปอดเพราะอะไรไอ้ PM 2.5 ที่ลอย บนฟ้านั่นแหละ รัฐบาลต้องรับผิดชอบเราไม่ต้องไปปิดบังกันแล้วไม่ใช่เป็นการโจมตีเป็นการกระตุ้นให้รัฐบาลได้รู้สึก เอาฝนเทียมไปสิ ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ฝนเทียมไปไล่ฝุ่นออกไปให้หมด คนเขาจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่เพราะเป็นต้นแบบของสงกรานต์ จะเล่นน้ำก็ต้องไปสงกรานต์เชียงใหม่สุดยอดเห็นไหม ฝรั่งมังค่ามันก็ต้องการจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ต้องการไปเที่ยวเชียงใหม่ ฉะนั้นใครๆก็บ่นในสภาเขาก็มาบ่นกัน ว่าการเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาฝุ่นมันก็ยังไม่คลี่คลายไอ้ PM 2.5 ปัญหาฝุ่นยังมีอยู่ นะแต่บอกว่ามันลดน้อยลงไป 30-70% นั่นไม่จริง ไม่จริง เราพิสูจน์ได้จาก heat map ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบให้ได้เห็นว่ามันไม่ได้ลดลงอย่างนั้นจริงๆไม่ได้ลดลงอย่างนั้นจริงเพราะคุณภาพอากาศที่เชียงใหม่ตอนนี้ มีคนเขาพูด ผมได้ยินมาเหมือนกัน เขาบอกอย่างนี้คุณบุรวี เนื่องจากอากาศ คุณภาพอากาศที่เชียงใหม่ในขณะนี้ไม่เหมาะสมกับการหายใจ จึงขอให้ประชาชนชาวเชียงใหม่หรือประชาชนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย กรุณาหยุดหายใจไปพลางๆก่อน คุณฟังแล้วว่าไงเขาไม่ได้ด่า เขาบอกเนื่องด้วยคุณภาพอากาศที่เชียงใหม่ ไม่เหมาะสมกับการหายใจ กรุณาปฏิบัติตามคำสั่งรัฐบาล ช่วยงดหายใจไปพลางๆก่อน เฮ้ยโว้ย จนกว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้น คาดว่า อาจจะใช้เวลาแค่2 สัปดาห์เท่านั้น จึงประกาศ มาให้ทราบโดยทั่วกัน จัดเงา <laughs> รัฐบาลจัดเงา เอา โทนี่เขาไปเชียงใหม่นะพรุ่งนี้2 วันแล้วหลังจากนั้นได้ข่าวนะ จะไปฮ่องกง จะไปเจอยิ่งลักษณ์จริงหรือเปล่าผมไม่ยืนยันนะนี่มันเป็นเพียงข่าวที่กระแสข่าวเข้ามาไม่หนีไม่หนีไม่ต้องกลัวเขาหนี เขาไม่หนีแล้วโอ้โห17 ปีกว่าจะได้เข้ามา สู้ไฟแลบตอนเนี้ย การเมืองสู้ไฟแลบก็แล้วกัน นะซีมา โทนาฟซีมาโลชั่นสู้ไฟแลบ ก็ขอ อวยพร สงกรานต์ไทยปีใหม่ไทย ให้ซีมาโลชั่น จงมีความสุข กับซีมาแสบๆต่อไปก็แล้วกัน อย่าไปคิดอะไรมากพี่โทนี่ เอา ก็ คุยกันไปอะไรกันไปสับไปย่อกันบ้างก็ธรรมดา นะธรรมดาครับ นะ เอา เรื่องนี้ก็ต้องดูแลตัวเองสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองเป็นหลักครับ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คือคนระดับปลัดกระทรวงเนี่ยกระทรวง สาธารณสุข คือของไม่ดีเขาไม่กล้ามาเขียนอย่างนี้ไม่กล้ามาขึ้นพาดหัวเลยขึ้นคอนเทนต์เลยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก แล้วท่านจะไปคิดอะไรอีกขนาดระดับปลัดกระทรวงและเป็นนักวิจัยดีเด่นด้วย ท่านเป็นนักวิจัยดีเด่น นะแล้วผมก็เชื่อท่าน ผมอ่านมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดจำหน่ายเสร็จแล้วแสวงหา ไปอเมริกาก็ซื้อมากินเองนะ กระปุก60 เม็ด ราคาสัก100 กว่าเหรียญนะประมาณรุ่ม 4,000 บาท ผมบอกโอ้โหอย่างนี้มาขายเมืองไทยคงขายลำบากมันแพง ซื้อมาที3 ขวด4 ขวด นะ ไม่ได้ไปก็สั่งเพื่อนส่งมา ก็กินมาร่วม2 ปีผมว่าเฮ้ยมันดีเว้ยในเมืองไทยไม่มีขายนะ ไม่มีขายเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่มีร้านขายยาไม่มีหรอกครับ มีก็สกัดจากยีสต์สาเหล้าสาเบียร์แต่สกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยหายาก เพราะมันแพงไง และผมเลือกเกรดที่เข้มข้น เข้มข้นเกรด A ครับ สั่งจากสหรัฐอเมริกาให้โรงงานระดับ GMP คือเขาผลิตยาส่งนอก เอาช่วย ช่วยบรรจุแคปซูลให้ด้วย เขาก็บรรจุแคปซูลให้ใช้แคปซูลอย่างดีผมสั่งให้ใช้แคปซูลอย่างดีเลยครับ มาตรฐานโลกแคปซูลที่แพงที่สุดคุณเอาเลย เราก็ได้แคปซูลอย่างดี ขวดหนึ่งก็มี60แคปซูลครับ60แคปซูล นะลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้60แคปซูลครับ มาตรฐาน GMP ครับ นี่มาตรฐาน GMP มีเครื่องหมายอย.และขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยแล้วอย.ให้อนุญาตบอกว่าเบต้าวัน สารสกัดจาก ยีสต์ ผสมวิตามินซีและ Q10 โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว แล้วเราก็รู้ว่าไอ้เบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทาน ในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นี่แค่นี้รู้แล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรมากผมบอกพอมีสตางค์ก็สั่งซื้อ เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองและก็ลูกหลานท่าน ในครอบครัวเพราะภูมิต้านทานเรามีเราไม่ต้องไปกลัวโรคภัยไข้เจ็บ รับประทานสม่ำเสมอ และ ที่สำคัญก็คือ มันมี killer cell ครับ เบต้ากลูแคนสร้าง killer cell คือเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นี่คุณสมบัติทางวิชาการนะที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง โปรโมชั่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมผมคุยทุกวันตอนรายการท้ายๆเนี่ยซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ซื้อทีละ2คราวนี้2คราวหน้า2คราวหน้าก็ได้แถมฟรีขวดนึงหรือจะซื้อทีละขวดก็ไม่มีแถมมันโปรโมชั่นเฉพาะ4ขวดแถม1ไม่ใช่วันนี้สวดขวดนึงแล้วก็ อีก2เดือนอีกขวดกันไม่ได้ซื้อทีละขวดไม่ได้ครับ ถ้าซื้อทีละ2ท่านได้ และหลังจากนั้นไม่เกิน2เดือนซื้ออีก2แต่ไม่ใช่วันนี้ซื้ออีก2ขวดและอีกปีหน้าไปซื้ออีก2ไม่ได้ครับระยะมันห่างนานเกินไป นะโปรโมชั่นกำหนดคร่าวๆอย่างนี้ นะเพื่อช่วยเหลือให้ท่านทั้งหลายได้อยู่ได้ราคาไม่แพงนักเอากำไรเนี่ยมาแถม นะมันพอมีกำไรบ้าง นะถ้าเงิน ดอลลาร์มันแข็งตัวก็หนักไปหน่อย หนักหน่อยครับต้องใช้เงินเยอะซื้อสารเข้ามา ก็พอทนครับ เพราะอยู่มา10 ปีแล้วนี่ อยู่มา10 ปีของไม่ดีมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ นะก็เอามาบอกกล่าวเล่า10ท่านทั้งหลายสนใจหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่าง ไม่ต้องคอมเมนต์มาถามผมนะครับเพราะผมไม่ได้ตอบใคร ผมมีหน้าที่เป็นเซลล์ นะเป็นมันทุกอย่างเป็นเจ้าของเป็นเซลล์ออกไปขายต่างประเทศ นะเพื่อเอาเบต้าวันออกสู่ตลาดโลก โกอินเตอร์ครับ